เอาตกลงให้มันชื่ออะไรนะ
ยังไม่รู้
นี่มือใครอาเปา
ปล่อยมันปล่อยมันเดี๋ยวให้มันเดินเล่นให้มันเดินเล่น
อาเปานี่มือใครลูก
ย่าจี้ตัวนี้
เฉยๆนะ
เอานี่ไม่ใช่มือน้องเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่มือย่าลูก นี่มือใครลูก
เกาะเต็ม
มือใครลูก มืออาเปา
มือไม่ได้แล้วอันนี้ไงมือย่าใช่
ไปปัดนะลูกปล่อยให้มันเดินเล่น
ท่านผู้การครับ เนี่ยครับ อธิบายความสงสัยว่า ถ้าเป็นเราอะเราจะกลัว
กลัวฮะ
เพราะว่าเรากับผึ้งเนี่ยเรากังวลก่อนเลย
ใช่แค่เห็นแล้วก็วิ่ง
เราวิ่งหนีเราบางทีเราไปปัดเขาอะพอเราปัดเขาเขาตกใจเขาต่อยเรา แต่เนี่ยครับถ้าเกิดเราสื่อสารแบบเนี้ยคือมิตรภาพกันน่ะมันก็สามารถสัมผัสกันได้
ผึ้งใช่ไหมลูก
หนูไม่กลัวเลยเหรอลูก
ไม่กลัวผึ้งต่อยเหรอครับ
ไม่กลัวครับ
มันเคยต่อยหนูไหมลูก
เคยครับ
แล้วหนูทำไงอ่ะ
ก็ตั้งสติแล้วก็จับผึ้งใหม่
ตั้งสติ มีหรือยัง6 ขวบเขามีแล้วมียัง
เราได้ยินคำว่าตั้งสติจากเด็ก6 ขวบงี้เหรอครู
ตั้งสติตั้งยังไงอะลูก
มันต่อยอย่างนี้เราก็ตั้งสติก่อนแล้วค่อยไปจับใหม่อย่างเงี้ยเหรอลูก
ใช่
เหรอแล้วไม่ปวดเหรอ
ไม่ปวด
เหรอครับ
ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
นี่
เด็ก6 ขวบตั้งสติก็ไม่ยอมแพ้เอาแล้วชีวิตอยู่ยาก
40 กว่าเนี่ยทั้งยอมแพ้ทั้งไม่มีสติเลยลูกพวกเราเนี่ย เก่งจุง